พระเจ้าแผ่นดินไม่กล้าหรอกแต่ก่อนนี่ธรรมยุตสมัยท่าน
อืม
เมื่อตอนท่านสวยราช ธรรมยุตมีเพียงสามวัดเท่านั้นเอง
ครับ
วัดบวร กับวัดบรมนิวาส
อืม
ท่าน ส่วนวัดสมรายที่ท่านเริ่มเริ่มธรรมยุตนั้น ครึ่งหนึ่งเป็นมหานิกายครึ่งเป็นธรรมยุต ทีหลังแล้วท่านถึงกระจายออกไปพระท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านก็ จากนั้นก็สร้างวัดธรรมยุตตลอด
ครับ
สร้างวัดประจำราชการก็วัดราชประดิษฐ์ นั่นประจำราชการเลยให้อยู่ติดกับวังเลย
ครับ ครับ
เพื่อจะนิมนต์สมเด็จสังฆราชสาไปเป็นสมภาร
อืม
สมเด็จสังฆราชสานี่เป็นคนโปรดของท่านเนี่ยท่าน
ครับ
ออกจากในวังนี่มานอนนอนพักภาพคุยกับพระเลยนะถูกเส้นกันมาก
อืมอืม
รู้เรื่องมหานะ
ครับครับ
เรียกมหาสาสิบแปดประโยค
ครับ
ท่านได้เก้าประโยคก็เป็นเณรองค์แรกเลยเนี่ย
ครับ
มหาสา แล้วก็ทีนี้ก็ วัดโสมนัส ธรรมยุต
ครับ
สร้างให้เมีย แล้วก็สร้างให้ตัวท่านเอง นี่ตัวท่านเองท่านกลัวคนจะไม่เรียกให้เรียกวัดวัดวัดพระนามบัญญัติ ตายแล้วถึงเรียกวัดมกุฏกษัตริยาราม
อื
นะเพราะกลัว
ม
คนแต่ก่อนเขาไม่กล้าเรียกชื่อพระเจ้าแผ่นดินนะฮะ
ครับครับ
ก็เรียกพระนามบัญญัติ ทีหลังสวรรคตแล้วถึงเรียกพระนามกุฏ
ครับ
เห็นไหมนี่ธรรมยุตเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้
ครับ
เพราะโดยบรมราชูปถัมภ์
ครับ
นี่รัชกาลที่ห้าก็สร้างวัดให้แม่ท่านบ้างเจ้าเทพศิรินทร์เนี่ย ติดติดติดเนี่ยไอ้คลองเนี่ยคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยมันแผ่นดินมันกว้างออกมาไงฮะเนี่ย
ครับครับ
เนี่ยมันออกออกมาเป็นเขตเนี่ย วัดมงกุฎวัดโสมนัสวัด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 เทพศิรินทร์นี่
ครับ
ในหลวงทั้งนั้นท่านเองสร้างวัดประจำตัวท่านก็ ก็สร้างวัด ราชบพิธ
ครับ
คือแต่ละแผ่นดินจะต้องมีวัดประจำตัวท่าน
ครับ
แล้วที่บางปะอินท่านก็สร้างให้ลูกท่าน วัดนิเวศธรรมประวัติ